นี่คือเทคนิคการสมัครโดย G Power Group นะครับ เป็นเทคนิคการสมัครในระบบของ twenty-four payturn เพื่อให้ได้รายได้ตามที่เราต้องการนั่นเองนะครับ เบื้องต้นนะครับข้อกำหนดของระบบ twenty-four payturn ก็คือคนหนึ่งคนสมัครได้หลายรหัสหรือหลาย user นั่นเองนะครับ ได้มากกว่าหนึ่ง หนึ่งรหัสนะครับ คิดง่ายๆเหมือนเราเปิดบัญชีธนาคารนะครับ เราหนึ่งคนเนี่ยสามารถเปิดบัญชีธนาคารได้หลายได้หลายบัญชีนั่นเองนะครับ หลักการเดียวกันนะครับ คราวนี้ พอระบบของ twenty-four payturn เนี่ยเขาจะคิด เขาจะคิดค่าตอบแทนจากระบบสมาชิกนะนะครับ ให้ทั้งหมดแค่ แปด ชั้นนะครับ ตั้งแต่ชั้นที่ หนึ่ง ถึงชั้นที่ แปด นะครับ ก็ จากระบบการคำนวณทั้งหมดก็จะได้ ทั้งหมดต่อเดือนก็คือ เก้าหมื่นแปดพันสามร้อย บาท นี่คือการสมัครต่อหนึ่งรหัสนะครับ เก้าหมื่นแปดพันสามร้อย บาท แล้วเราจะทำยังไงเราจะให้ได้มากกว่านี้ ในขณะที่ระบบ เขาคำนวณให้แค่ แปด ชั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเทคนิคการสมัครแบบที่หนึ่งนะครับ ก็คือผมแนะนำให้ท่านสมัคร สี่ รหัสเลยนะครับ ใช้เงินเพียงแค่น้อยนิดมากๆนะครับ สี่ รหัสแบบนี้ครับ เรา กรอกข้อมูลก่อนนะครับ ในนามตัวของเรานะครับ โดยใช้ user เช่น user หนึ่ง นะครับ จากนั้น อีก สาม รหัสก็กรอกข้อมูลของเราเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าเปลี่ยน user เป็น user สอง user สาม หรือ user สี่ นะครับ วางฐานไว้อย่างนี้ จากนั้นเราก็ทำทำงานนะครับ ด้วยการส่งเว็บลิงก์กระจายออกไปในโลกของอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วเราก็จะได้สมาชิกเข้ามาเต็มสายงานแบบนี้นะครับ จาก หนึ่ง รหัสนะครับ ใช้เงินเพียง สามร้อยห้าสิบ ถ้า สี่ รหัสก็ใช้เงินแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเองนิดหน่อยมากนะครับ แต่ผลประโยชน์ที่ได้รับกลับมานะครับ ถ้าระบบมันเต็มจริงๆ ก็ได้รับถึง สามแสนเก้าหมื่นสามพัน บาทเลยทีเดียว นี่คือแบบที่หนึ่ง ส่วนแบบที่สองครับ ลดลงมาหน่อยนะครับ ลดสเปคลงมานิดนึง ผมแนะนำให้แค่สมัครแค่ สอง รหัสเท่านั้นเองนะครับ หลักการสมัครก็อันเดียวกัน หลังจากสมัคร สอง รหัสเสร็จแล้วนะครับ เราก็ แจกเว็บลิงก์โพสต์เว็บลิงก์ของเราในโลกของอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วเราก็จะได้สมาชิกเข้ามา ใช้เงินแค่ เจ็ดร้อย บาทนะครับ และมีรายได้ก็ สาม เก้าหมื่นแปดพันสามร้อย คูณ สอง ก็เท่ากับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันหกร้อย บาท แค่นี้ครับ เทคนิคการสมัครด้วย G Power Group นะครับ